ตามให้ผู้ใหญ่ใช
ตำเองเหรอชิม
เมรี
่
ได้ไหม
ตามชิมได้
ได้ชิมเลย
ขออนุญาตชิมเด้อว่า
ลอง ลองชิมเลย
ตำเองจริงเหรอ
ทำเอง
สาบานต่อหน้าไฟค่ะ
เผาเลยเนี่ย
กิน พรุ่งนี้บินนะ
ชิมได้
เออนั่นแหละมันก็มีห้องน้ำอยู่ในเครื่องบินอ่ะ
<laughs>
แหมบิน first class กลัวอะไร
อืม
ผู้ใหญ่ไปกับใครพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอฮะ
อืม
มื่นบินพี่น้องบางคนถามว่าบินน้ำไผ่แน่
อืม
พรุ่งนี้บินกับน้องนาริตะ
อ๋
อืม
แล้วก็
อ
แล้วก็น้องชาย
อ่ะ
เฮ้ย
อืมน้องสาวค่ะ
น้องสาว
นั่นน่ะ
เนี่ยไง
เชิงพูดผิดละ
น้องสาว
คนนั้นน่ะ น้องโกกิครับบินไปสามคนเพราะว่าตอนแรกว่าจะไปสองคนแต่ว่าน่าจะ แบบว่าเผื่อเราเข้าห้องน้ำเผื่อเรานั่นนี่นู่นแบบมีไม่มีคนดูดูแลลูกเราช่วยอย่างเงี้ยเราก็จะ
อ่ะ
safe ที่สุดก็เอาน้องไปดูแลด้วย
แล้วได้ข่าวว่า
ว่า
จะมีคอนเสิร์ต
โตเกียวมิวสิก
อ่าไลฟ์สดครั้งที่หนึ่ง
อื ม
ครั้งที่หนึ่งครับ อี พี แรก
อ่ะ
ได้ข่าวแบบว่าคนแบบ รอแบบดูแขกรับเชิญด้วย
แมน
ว่าแขกรับเชิญสวยด้วยขาวด้วย
รู้ได้ไง
อ้าวหนูคือใคร
แม่เราเปล่าปล่อยข่าวแม่แม่เหรอ
ไม่ได้ปล่อยข่าวมันเป็นข่าวโคมลอย
ข่าวโค้งแล้วตอนนี้ก็ค่ายของเรานะครับผมจะเปิดอ่าสตรีมมิ่งไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผมวันที่วันที่วันที่สามมีนานี้
อืม อ่ะ
อืม สามมีนานี้ที่สำคัญเราก็จะจัดครั้งแรกแล้วคนก็รอชมว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็บริหารงานโดยผู้ใหญ่ฟินแลนด์โดยตรงคนคนเดียว
ครั้งแรก อ่ะ
อ่า
ในครั้งนี้เพราะว่าก็อย่างที่เห็นข่าวเห็นข่าวเราก็จะไม่พูดอีกเนาะ
ค่ะ
เราก็เดินเราเดินต่อไปเหมือนที่แม่บอกใช่ไหมเกิดเรื่องปุ๊บไม่ว่าไง
ใช่
Move on นี่แหละค่ะ
move on
ตัวจริงกระทิงแดง
ไม่ผู้ใหญ่บอกว่า
ว้า
สองหมื่นสวัสดีนะครับ
สวัสดีสองหมื่นคนค่ะ
สวัสดีสองหมื่นคนค่ะ
ผู้ใหญ่โสด
กระดิ่งไปไหนวะ
ฉันก็บอกผู้ใหญ่ว่า เอ้าฉันก็โสดเหมือนกันผู้ใหญ่บอกว่าเรา
อ้าว
move on ยังไงก็ move เป็นวันเดียวไงผู้ใหญ่
อืม
เรา move ยังไงไม่ว่าเราจะ move หนึ่งวันสิบวันหนึ่งปีสองปีหรือสามปีมันก็คือ move
ครับ อืม
ยังไงมันก็ต้อง move อยู่ดี
เพราะว่า
มันก็ต้องหาเงิน
ต้องเดินหน้า
มันก็ต้องเดินหน้าหาเงินอยู่ดีทำงานเลยหลังจากวางโทรศัพท์กันไปกูตื่นมากูเห็นผู้ใหญ่หาเงิน <laughs> ขายของ
<laughs> อืม
งงมากมูฟเร็วมาก
อืม
ดังนั้นเราก็ต้องขายของหาเงินดังนั้นเราก็อยากให้ทุกคนนะคะ
ไปสั่ง
ร่วมกันสนับสนุนผู้ใหญ่ไม่ว่าแกจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำค่ายเพลงไม่ว่าจะทำอะไรก็แต่ผู้ใหญ่เนี่ยตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะเมลีเนาะ
โอ้โหตั้งแต่
กี่ขวบอ่ะ
โอ้โหอยู่อยู่กับผู้ใหญ่มาหลายปีอ่ะ
นานมากนาน
รู้จักกันมา มาก
สี่ห้าปีแล้ว
มาก
แล้วหนูก็ขับรถไปหาพ่อที่ยโสจำได้เลย
ๆเราเราหลอกเราเคยหลอกอะไรผู้ใหญ่บ้างพูดมา
สี่สี่ห้า
หลอกให้แชร์โพสต์บ้างหลอกให้นู่นนี่นะแกก็ทำให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หลอกหรอกก็คือ
<laughs>
ไม่ทันแล้ว
อะไรเนี่ย
แล้วแม่ก็ปล่อยโป๊ะให้อ่ะ
เห็นไหมสุดท้ายแล้วก็โดนหลอกตลอดเลยเหรอ
โดนโดนหลอก
ใช่โดนหลอกตลอด
สรุปว่าจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
แม่
ไม่ไม่ได้หลอก
เศร้าแล้ว
ไม่ได้หลอกหมายถึงว่าในการทำงานแล้วก็อยู่กับพ่อมาตลอดแล้วพ่อก็คือไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆแต่ตอนนี้พ่อเปิดใจหรือยังคะ
เศร้าแล้ว
เปิดใจหรือยังคะตอนนี้เปิดใจไหม
<laughs> ตอนนี้ต้องถามน้องนาริตะเป็นคนแรกเลย
อ๋อ
เออถามนาริตะตัวเกี่ยวเลย ถามตัวเองเหรอตัวเองไม่รู้หรอกบ่หัว
แต่ตอนนี้ปิดกั้นไหมถามจริงปิดกั้นไหม
ก็ไม่ได้ปิดกั้นใครจะเข้ามาก็ก็มาเลย
อ่าทุกเพศทุกวัยไหม
ทุกเพศทุกวัยมาเลย
อ้า ยขนลุ
<laughs> ไหนไหนเขาก็บอกแล้วก็มาโลด
ก อ้าย
เอาเราเราเรา infinity อยู่แล้วเพราะว่า
ถูกต้อง
ทุกวันนี้มันไม่ใช่
ความรัก
ความรักเป็นสิ่งสวยงามเพราะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่
การลื่นไหลทางเพศมันเป็นสิ่งที่ดีเริ่มลงลง
ลื่นล้ม
มันจะล้มเอามันจะล้มเอา
เผาอะไร
อ่า
พูด
ฮะ
<laughs> ก็ก็ไม่ได้ปิดกั้น
อ่ะตอบ
ไม่ได้ปิดกั้นอาจจะพูดได้เลยว่าตอนนี้บอสอ่าบอสบิ๊กก็คือไม่ได้ปิดกั้นทุกเพศทุกวัย
ใครใครมา ให้กำลังใจกัน ไม่ไม่ครับ ครับผมใครใครไม่กำลังพูดคุยกันได้
พูดคุย
แลกเปลี่ยนกันได้ครับแค่นั้น
อ่าเออ แลกเปลี่ยนเลยเหรอ
แลกเปลี่ยนเพราะว่า
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ทาง
ฮะ
ทางทางภาษาครับ
อ่ะตอนนี้คนดูประมาณเกือบจะสามหมื่นแล้วแต่ตอนนี้เราในแล้วมันพูดได้ไหม
ครับ
ได้ในพูดได้เลย
ในอ๋อในใน
พูดได้ใช่ไหม
TikTok นะคะของคุณแม่อยากอยากให้ทุกคนเข้าไปในนู้นใช่ไหม
อืม ใช่
ตอนนี้คนดูอยู่ประมาณพันสี่ร้อยคนนะคะ
ครับแล้วอยู่ใน
อ่
เอ
เอ่อ อันเนี้ย
าอันเนี้ยสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเนี่ย เราก็จะ
เอ้ย
เอา
ปักเลยไหม
เอาเอาไปโชว์ได้ไหมว่าให้เข้าไปดู
ก็ปัก
มานี่
ที่ไหน
โชว์ได้ไหม
เดี๋ยวปักปักปักแล้วค่ะ
จิ้มได้เลย
ปักหมดแล้ว
จิ้มได้เลย
จิ้ม
หนูปัก
จิ้ม
อะไร
หมุดให้แล้วผู้ใหญ่
อยู่ไหน
บ้านบ้านผู้ใหญ่ก็คือจิ้มได้เลย
หนูปักหมุดในเฟซให้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยเข้าไป
ใช่
ฉันทำไม่เป็นอ่ะ
ในที่ปักที่เราปักหมุด
ไม่
ทำไมปักง่ายจัง
เอา
บ้านผู้ใหญ่สามารถจิ้มได้เลยค่ะ
อ๋อนี่อ๋อนี่ไงนี่ไงจิ้มนี่เลยโอ้นี่ไง
อ่า
อ๋อฉันไม่รู้ไงฉันไม่ได้
อ่า
แม่ห่างหายจากวงการไลฟ์สดไปนานนะคะ
ฉลาดขนาดนั้น
ไม่
บ้านผู้ใหญ่สามารถจิ้ม
ได้เวลาละ ได้เวลาละอืม
ได้เวลาละได้เวลา
ได้เวลาละ
อ่า
retire ตัวเองละ
อ่ะเดี๋ยวให้
อ่
เออ
ผู้ใหญ่พูดว่าให้ไปไหน
า เออ
ได้
พี่น้องก็ เอฟ ซี วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันเยอะ เหมือนเหมือนทุกๆรอบนะครับผมกับมือนี้กับมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสินค้าใหม่
กับ อ่า
ตัวนี้บอกเลยว่ากระดิซิมก็เดี๋ยวเราได้กินนานแล้วนะ
ใช่
คือไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ไม่เคยกินนะ
อ่ะ
กินมาตั้งแต่ตอน
ถูก
กินมาแต่ตัว test
test แล้วอันนี้พูด
ใช่
แล้ว
ความจริงเพราะว่า
เรื่องจริง
เราเป็นคนจริงเราพูดจริงอ่า
ถูกต้องกันอืม
กินตั้งแต่บอสใหญ่ให้กินให้ชิมตั้งแต่นู่นตั้งแต่มาวันกี่เดือนแล้วอ่ะ
เออ
โอ้ยนาน
อุ้ยหลายเดือนนะสี่ห้าเดือนแล้วมั้ง
เป็นไงบ้างอ่ะอาชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รสชาติอร่อยเหมือนเดิม
อืม
กินแล้วมัน
เอางี้ผู้ใหญ่ร้องไห้กี่วันนะ
เอา
อุ้ยเดี๋ยวมันวกกลับไปคนเดียวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ มาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
มันกลับมาได้
กลับ
กลับมา
ยังไง
มาอีกแล้ว
อีกแล้ว
แม่
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เต็ม TikTok อีก
เออ
เอา
ร้องไห้กี่วันยังไม่โทรมเลย
อ๋อ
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 อ่ะโอเค
เอ
อ๋อจะโยงเข้าสินค้า
อ เออโห
ใจ
ฟังหน่อยดิ
แล้ววันหลังอย่าเว้นวรรคนะ
ฟังหน่อยดีเออฟังหน่อยดี
วันหลัง
ก็ฟังกันบ้าง
อย่าเว้นวรรคนะ
เจ้ากระบอกใส่ข่อยตื่นอีกแหละให้ข่อยตอบอีกละ
บอก เอฟ ซี ด้วยนะคะตอนนี้นะคะในตอนต่อ สามพัน แล้วหลายคนเนี่ยอยากให้อยากแบบผิวพรรณดูดีร้อง
ปักตะกร้า
ครับ
ปักตะกร้าค่ะ
เสียใจยังไงให้ไม่โทรม ก็คือให้ double
ก็มาเหมือนเดิมก็กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
ก็เขาเล่นคอนเซปต์นี้ไปแล้วไง เพราะฉะนั้นแล้วกดที่ในตะกร้าได้เลยนะคะ
เออ
วันนี้สำหรับ
ช่วยปักหมุดให้หน่อย
เอาตะกร้าหน่อยฮะคุณ
เราจะให้เป็นโปรโมชั่น
เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดง่ายๆเลยผู้ใหญ่ ตัวนี้เป็นกูต้านะคะ
ค่ะ
เป็นกูต้าในที่
ครับ
เป็นกูต้าของคุณหมอนะคะเป็นกูต้าของดรกังนำนะคะปกติ
อ่า ค่ะ
ครับ
ราคา ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห่อนี่เหรอ
แต่
ใช่
ใช่ แต่ถ้าใครวันเนี้ยใครรักผู้ใหญ่บ้าน ใครอยากช่วย support ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
support อ่าอยากดูแลหัวใจด้วย
เพราะว่า
แต่จะมีสาวๆแบบว่าอุ๊ย อยากดูแลหัวใจก็สามารถเอาวันนี้ยังไงแม่ ให้ทุกคนเลยนะ
ลดลดลด เราต้องลด
จากห้าร้อยเก้าสิบเหลือ
ลดไปเลยห่อละสองร้อยบาทเหลือ
เอาดีๆ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ให้ทุกบ้านไหม
ให้เฉพาะวันนี้ค่ะ
อ่ะวันนี้ทุกบ้านนะคะ
ให้
ได้ส่วนลดไปเลยสองร้อย
ให้ทุกบ้านค่ะ ได้ส่วนลดไปเลยห่อละสองร้อยบาท เหลือสามร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะ อุ๊ย คุ้มมาก
ตอนนี้เลยเหรอฮะ
ใช่แค่ตอนนี้
เหลือเพียงห่อละ
เขาบอกว่าปักตะกร้าหน่อยค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ปักแล้ว
สามเก้าเก้า
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
มีกี่ซอง มีทั้งหมดหนึ่งห่อใหญ่ มีทั้งหมดสิบห้าซองเล็กค่ะ
ใช
กิน่ได้อ่าสิบห้าวันค่ะ
เยอะมาก
เทเลยผู้ใหญ่เท
พี่น้อง
ก็ถามว่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน เอ่อ เอ่อ อะไรเนี่ย เขาบอกว่ากินได้แต่อายุเท่าไหร่
แม่
หา
สิบแปดปีขึ้นไป
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าค่ะ
ห้า
โอ้ย เมื่อกี้เห็นไหมกล้องจับไหมเมื่อกี้ อย่างนี้เลยเมื่อกี้ อยากกินสลัดอะ
พี่น้องห่อหนึ่ง
ไม่ยอมนะ
หนึ่งห่อได้เยอะมากดูสิกินแบบบางทีแบบพี่น้องแล้วซองหนึ่งบักบักหลายครับพี่น้องพี่น้อง
บอสบิ๊กหล่อค่ะ แล้วผิวพรรณเนียนมากบอกเลยว่า
นี่ แล้ว
ถ้าเป็นหนูหนูไม่ทิ้งนะหนูไม่ถ้าเป็นหนูหนูไม่ทำ
ไม่ทำอะไร
ไว้
มึงโยงอีกแล้ว
เอาแยะวกอีกแล้ว
ไม่
เราวกอีกแล้วเราน่ะ
ไม่ได้วก
อ่ะอ่ะยังไง
ไม่ทำว่าไม่กดแค่ห่อเดียวกดหลายๆห่อ
อ่ะ อ่ะจบให้ได้อ๋อโอเคจบได้โอเค
กดหลายๆห่ออย่ากดห่อเดียว
แม่น่ากลัวตลอด
อุ้ย
พี่น้อง
ทุกคนนี่
เพิ่นส่งเธอแก้วขออย่าใช้เอาเสียขวดครับพี่น้องเพราะว่าเวลาเรากินแบบเราเดินทางเนาะ
ใช่
เราเป็นบอลศิลปินนักร้องศิลปินใช่อยู่ที่ไหนก็กินได้ไม่จำเป็นต้องมาหาแก้วหาอะไรนี่พี่น้องกินแค่นี้ง่ายๆเลยครับหอมมาก
ง่ายๆเนาะ ฉีกชงดื่มง่ายๆจบ
แต่บางคนนะคะ ถ้ากดตอนนี้แล้วยืนยันตอนนี้จะได้ส่วนลดเยอะกว่า สามร้อยเก้าสิบ บาทนะ
พี่น้องตอนเนี้ยใครใครที่ว่าดูอยู่
ตอนนี้กำลังจะขึ้นฮอตแล้วนะคะ
พี่น้องพี่น้องเบิ้งอยู่ใน
ขึ้นไปนานแล้วค่ะ
พี่น้องเบิ้งข่อยอยู่เนี่ยเขาไปได้ TikTok พี่น้องแล้วกับพี่น้องกดใครหา TikTok บ่เจอนี่พี่น้องเห็นหม่องข่อยปักหมุดบ่
เขียวปัด
พูดได้ใช่ไหมปักหมุดพูดได้ใช่ไหมเออ
พูดได้ค่ะ
หม่องข่อยปักหมุดเนี่ยมุเจ้ากดเข้าไปกดหม่องภาษาอังกฤษนั่นกดเข้าไปแล้วมันสิไปพ่ออันนี้เนี่ยมุเจ้าเข้าไปซื้อที่นี่พี่น้องเขามาซื้อตรงนี้นะครับผมตอนนี้นาทีทองเลยสุดๆนาทีทองสุดๆเลย
แก้วหนูแก้ว อ๋อเขาจะกิน
กดได้สามเจ็ดศูนย์ค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรากดไปตอนนี้นะคะ
อ่า
บางคนจะได้ส่วนลดเยอะกว่าเดิม
อุ๊ยตอนนี้สาวๆแบบมัก support เต็มมากบอกหล่อจริงค่ะบอสบิ๊กจำพี่เฟิร์นไม่ได้ค่ะสวยขึ้นเยอะมาก
อ๋อคนนี้เอาส่วนลดไปห้าร้อยเลยค่ะ
อ่า
แปลกๆจริงๆนะเขาพี่มาจริง
แปลกๆนะ
ติดตามพี่บอสบิ๊กค่ะ
อ่ะสนใจมาอะไรที่ผู้ใหญ่
สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนในรูปเลยนะทุกคน
สั่งในช่องสั่งช่องไหนคะต่อต่อพี่น้อง พี่น้องที่รับชมนี้สองหมื่นเจ็ดพันท่านสองหมื่นเจ็ดพันท่าน ผู้ใดอยาก
ค่ะ
support ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เอ้ยบอกให้เขาปักหมุดไว้ตลอดนะ
เออ
ฝากฝาก
ใครอยาก support ค่ายโตเกียวมิวสิกหรือผู้ยันฟินแลนด์นะครับผมนี่แหละคือหน้าที่ทอง
ค่ะ
นี่คือหนึ่งออเดอร์ของคุณก็เป็นการหนึ่ง support
ถูก
หนึ่งออเดอร์คือหนึ่ง support ตอนนี้สองหมื่นหกพันท่านรับชมอยู่พี่น้อง เข้าไปในนี่ครับไลฟ์สดใน TikTok พี่น้องจิ้มจิ้มปักหมุดที่ปักหมุดไห่ตอนนี้พี่น้องหาไม่เจอบางคนหาไม่เจอเนาะ
อ่า
แล้วแบบว่า เอฟ ซี เราบางคนเข้าไม่เป็น
ผู้ใหญ่ลองทำให้เขาดูซิว่าปักหมุดตรงไหนในหน้าช่องผู้ใหญ่อะ
ได้ฮะ อันนี้คือหน้าไลฟ์สดใช่ไหมครับ พี่น้องหน้าไลฟ์สดเดี๋ยวเด้ออันนี้หน้าไลฟ์สดนะครับ พี่น้องเนี่ยมันจะมีหมุดข้างล่างเนี่ยครับ กดหมองนี้ปั๊บแล้วมึงจะกดหมองนี้ปั๊บเนี่ยมันจะดิ่งไปเลย มันจะไปหามันจะไปหา TikTok เลย ได้ไหมเนี่ยโชว์ได้ไหมนี่
ได้นิดหน่อย
เออ
นิดหน่อยได้พอปึ๊บปึ๊บ
ปั๊บ
อ่
อ่า
ปึ๊บ
า